นายชินวุฒิ ขาวสำลีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสเพื่อเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทยทรงเจริญพระชนมายุ 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 ณ บ้านเลขที่ 212/6 บ้านบางมะนาว หมู่ที่ 1 ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส โดยมีนางดาเรศจิตรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส นายอำเภอเมืองนราธิวาส นายกเทศมนตรีตำบลกะลุวอเหนือ หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนบ้านบางมะนาวเข้าร่วมในพิธี โดยอำเภอเมืองนราธิวาสได้รับงบประมาณจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจำนวน 50,000 บาท เพื่อก่อสร้างบ้านให้แก่เด็กชายณัฐพงษ์ชูผล ซึ่งเป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ซึ่งการก่อสร้างบ้านในครั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาอำเภอเมืองนราธิวาสเป็นอย่างดี